คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมโกพพพพพนะครับ แล้ววันนี้ครับเราก็อยู่ในหน้าเกม Fortune Mouse Fortune Mouse เมาส์หนูหนูหนู ไอ้เจ้าหมู ไอ้เจ้าหมู ไอ้เจ้าหนูเอ่อที่ถือทองคำนี่แหละครับ ได้ข่าวว่าเกมนี้มันเด็ดมากนะ เราก็เลยต้องมาลองกันสักหน่อย โอเคครับ ไปเลยครับเพื่อนครับอ่ะเราเข้ามาอยู่ในหน้าเกมนี้แล้วนะครับ Fortune Mouse อ่ะวันนี้เรามีทุนกันอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับเพื่อนครับ เราไปกันที่เบ็ดละสิบบาทแล้วกันครับ ดูดิครับ ว่าจะฆ่าหนูตรงนี้ได้ไหมเราไปออโต้กันก่อนครับ สักห้าสิบไม้นะ ปั่นเทอร์โบไปเลยแล้วกันครับ เกมนี้มันจะมีแค่สามช่องครับผม ก็จะเหมือนทุกเกมแหละครับ แต่ว่ามันก็จะมีแบบแนวทะแยงได้เห็นไหม แล้วก็แนวตรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับสปินนะครับ มันจะเป็นวายเชื่อมตรงกลาง แล้วก็เราจะสามารถหมุนจนกว่าเราจะได้เว้ย ซ้ายขวาอะไรเงี้ย ถ้ามันเหมือนกัน เห็นไหมอ่าฮ่า อ่าฮ่า เดี๋ยววะล่ะแล้วก็ไอ้หนูมันจะขึ้นไปบนหลังคาเว้ย เห็นไหม มีถั่ว มีส้ม มีอะไรเงี้ย ของเชงเม้งอ่ะ ใช่ป่าววะ กูไม่ใช่คนจีนด้วยนะ กูเลยไม่รู้ อ่า มันก็จะได้ทุกแถวอะ แถวบน แถวกลาง แถวล่างใช่ไหม ถ้ามันเท่ากัน หรือไม่ก็แบบแนวแบบ แนวคูณอย่างเงี้ย มันก็ได้หมดเลยเว้ย มันก็จ่ายดีอยู่นะเนี่ย ดูดิ ไปอีกห้าสิบครับ อ่าฮะ เห็นไหมครับ อะไรก็ไม่รู้ได้มาสองร้อยแล้ว มาได้แบบงงๆเฮียมันก็จะมีวายครับ เอาไว้เชื่อมเหมือนกับทุกเกมนี่แหละ ใช่ไหม แต่มันต้องสัมพันธ์กันนะ เพราะมันมีแค่สามช่องไง อ่าฮะ จริงๆเกมนี้เนี่ย มันไม่ได้มีใน Lucky Time นะ แต่เราอยากเล่นเฉยๆไง ชอบอ่ะ ชอบ เห็นไหมได้สองร้อยเจ็ดสิบอีกแล้ว เฮียได้แบบงงๆว่ะ แต่ตัวที่แบบเป็นอั่งเปาอะไรเงี้ยมันจะแจกเยอะนะเว้ย พวกประทัดอะไรเงี้ย ส้มไม่เท่าไหร่เว้ย <laughs> ส้มแม่งราคาถูก ส้มกับถั่ว ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้หนูไอ้หนู อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรก็ไม่รู้ที่อ่างเปามันแจกเยอะจริงว่ะ สองตัวสามตัวได้หนึ่งร้อยบาท อ่าอ่าฮ่าอ่าฮ่า เพิ่มเบ็ดไหมเพิ่มเบ็ดไหม เพิ่มไปสักห้าบาทครับ ออโต้ไปที่สามสิบไม้ครับ ถั่วถั่ว อุ้ย ไอ้ไอ้อุ้ย ส้มสามลูก โอ้แสดงว่าถั่วนี่มันจ่ายน้อยกว่าเพื่อนนะ อะไร ได้แบบงงๆอีกแล้วครับสามร้อยครับงงมากเลย อ๋อไอตัวภาษาจีนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะให้มีภาษาจีนดิมันเป็นรูป รูปไอ้หนูนี่แหละไอ้หนูสีทอง อะไรวะ เมื่อกี้มันคืออะไร ไอ้อุ้ย เออกดจิ้มดีกว่า อ่าฮะอ่างเปาร้อยห้าสิบครับโอ้โห อ่ากดแบบธรรมดาดีกว่า เดี๋ยวไม่มีใครเห็นนะ เฮียเร็วไปเห็นไหมประทัดแม่งขาดสองอันอ่ะ อู้ วายเชื่อมครับ ไอ้ Fortune Mouse ว้าว แค่แบบ Fortune เอ็กซ์ โอ เลยไหมไอ้นั้นเป็นงัวนี่เป็น เป็นหนูตัวเล็ก อ่ะ พอเริ่มเห็นกันแล้วใช่ไหมอะไรเป็นอะไรไปเทอร์โบต่อดีกว่า สามสิบไม้ครับ ได้ส้มมาหลายเข่งแล้วเนี่ยโอ้โหอันนี้อันนี้นี่ อันนี้แหละตัวเด็ดเลยสามร้อย ใช้ดีซาด คิดดูดิถ้าว่าถ้าว่ามันเต็มจออ่ะ สามร้อยโอ้ก็น่าจะเป็นเก้าร้อยได้ปะ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย อะไรวะมันคืออะไรวะเมื่อกี้อะแบบแบบ ขอทีเด็ดหน่อยดิขอทีเด็ดหน่อยเซ เฮ้ยได้ดิ ได้ประทัดเมื่อกี้ อุ้ยถั่ว อุ้ยใบเชื่อมอุ้ยเชื่อมอีกแล้ว ออโต้ดีกว่า ห้าสิบไม้ไปครับ อุ้ย ไอถุงทองนี่ก็ได้เยอะนะ ไอ มันก็จ่ายดีอยู่นะครับ อุ้ยอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยตัวนี้อีกแล้วไอ้หนูทองคำจ่ายดีศาสตร์โอ้โหโอ้โห โอ้โห สงสัยต้องใช้เล่นไม้หนักๆไหมเกมนี้ อู้หูอะไรสามร้อยอีกแล้วครับผม พลิกอะไรว่ามีหางด้วย ไอ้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 เข้าสปินดิลูกเห็นไหม ไอ้หนูมันก็อยู่บนหลังคาเว้ย แล้วก็มันก็จะได้จนกว่ามันจะได้อ่ะ ซ้ายขวาซ้ายขวาตรงกลางกลางมันวายเชื่อมแล้วเว้ย อุ้ยอุ้ยไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้จ่ายดีครับโอ้โหหกร้อย อุ้ย เจ๋งว่ะ ฮ่า Fortune เอ็กซ์ แอล เอิ่มเมื่อกี้เรามีทุนเท่าไหร่นะ พันเก้า ตอนนี้ได้มาเท่าไหร่นะ สองพันห้า เลิกดีกว่าครับเพื่อนครับได้แล้วครับได้มาแล้วครับห้าร้อยวันนี้ ได้ค่าข้าวของวันนี้แล้วนะ ไปดีกว่าครับเราได้เราเราปังแล้วเราก็รีบไปครับจะอยู่ทำไมครับ โอเคครับเพื่อนครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้โกแพะด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนครับไว้มากันใหม่ครับผมสวัสดีครับ